สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิด วันอาทิตย์ค่ะ 10ไม้เท้า 4เหรียญ 7ไม้เท้า สเตรนวันนี้การงานนะคะ งานเยอะนะคะนะความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ว่าก็เรียกว่าทำได้ดีนะคะถึกอึดอดทนนะคะ วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะ งานหนักงานเหนื่อยคนวันอาทิตย์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ารับได้ทุกสถานการณ์นะคะ นะใครที่รองานอยู่นะคะ ใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้นนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะบางคนก็เรียกว่าทำงานทั้ง7วันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขยันกระตือรือร้นนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ใครหลายๆคนอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะ อยากจะเก็บอยากจะออม หรือบางคนช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ การเงินอาจจะตึงมือได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ถึงกับขาดมือนะคะเขาเรียกว่าเงินเก่าหมดเงินใหม่มา เงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดไหล่ปวดบ่าพวกนี้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ต้องยกของหนักๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดนะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ และก็การเงินเสียมากนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข0478นะคะ0478นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ6เหรียญช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ ด้านของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ มีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะ จากคนในครอบครัวนะคะ แต่เราไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ บางคนการเงินตึงมือ แต่ยังมีคนรัก ยังมีคนที่ เป็นห่วงเรานะคะ ยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ ตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบยืมการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารนะคะ หรือคนในครอบครัวนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการให้นะคะ บางคนก็ให้ทานบริจาคทานการทำบุญได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้นะคะ จิตใจดีงามนะคะ อัศวินดาบนะคะมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันบางคนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สี่ถ้วยนะคะการงานวันนี้อาจจะไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจบ้างนะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะเราก็ต้องเผื่อใจบ้างนะคะเขาเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะอย่าไปเร่งกับสิ่ง ต่างๆนะคะ หกถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราได้กลับไปที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆสถานที่เก่าๆเพื่อนเก่าๆนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะจะมีลูกค้าเก่าๆนะคะลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะเรียกว่าธุรกิจไม่เงียบเหงานะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่โกรธกันนะคะมาก่อนหน้านี้นะคะหาเวลานี้จังหวะนี้นะคะขอโทษขอโพยกันนะคะ นะจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา U-turn return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะมีเขาเรียกว่าอายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะ แต่สำหรับใครบางคนก็เรียกว่าอย่าเลือกเยอะนะคะนะค่อนข้างจะไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครนะคะช่วงนี้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข6046นะคะ6046นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร สองถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะ จะได้เจอมิตรใหม่ๆหรือว่าใครเป็นโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะจัสมินนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะเขาเรียกว่า เป็นความรักที่ติดตามกันมานะคะตั้งแต่อดีตชาตินะคะ นะบางคนก็ จะได้อะไรแบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะใครที่รองานอยู่นะคะมีโอกาสได้งานด้วยนะคะแบบ เขาเรียกว่าแบบกระทันหันได้นะคะ นะใครที่กังวลสิ่งใดอยู่นะคะจัสมินขึ้นมาเขาเรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะนะหรือว่าใครที่มีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ Tower Judgment นะคะมีบางสิ่งบางอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะบางคนเปลี่ยนงานนะคะแบบกระทันหันนะคะออกงานแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้งานใหม่แบบกระทันหันได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งด้านของการเงินนะคะมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเสียเงินหรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะนะปลูกเสาเข็มทุบขุดเจาะนะคะซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 5ถ้วยนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนบางคนเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ นะในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารแบบกระทันหันด้วยนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ หรือใครที่เป็นโสดก็จะได้เจอคนถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะผู้หญิงนะคะนะคุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะ นะหาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะคะนะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับกระเพาะนะคะ กรดไหลย้อนนะคะพวกนี้อาการร้อนในนะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2065นะคะ2065นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะอัศวินดาบนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเขาเรียกว่ามีดวงเดินทางด้วยนะคะแบบกระทันหันบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานที่ทำงานแข่งกับเวลาก็ได้นะคะเรียกว่ารีบไปรีบกลับนะคะ อัศวินเหรียญนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะมีดวงลงทุนนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะบางคนก็มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยนะคะ ธุรกิจนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัววันนี้อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามานะคะเขาเรียกว่าอาจจะมาสั่งออเดอร์นะคะชุดใหญ่กับเราจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ7ถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะก็มีเข้ามามากมายอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้อยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้นะคะณช่วงนี้นะคะทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ9ไม้เท้านะคะรักและก็หวงแหนเกี่ยวกับด้านของการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะวันนี้การงานอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ทุกอย่างรอดนะคะทุกอย่างก็เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สุขภาพนะคะอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียเหนื่อยๆอาจจะมีบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0079นะคะ0079นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินดาบนะคะ10ไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะ ความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะงานเหนื่อยงานเยอะหรือเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้นะคะ นะระวังเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานการขัดแย้งนะคะมี5ไม้เท้าเขาเรียกว่ามีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงได้ด้วยนะคะหรือการงานที่แข่งขันสูงได้ด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นกับลูกค้าก็ได้นะคะนะกับคนใกล้ตัวนะคะเราก็ต้องระวังนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะนะจะทำอะไรต้องมีสตินะคะต้องมีสมาธิช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ารอบคอบมากขึ้นนะคะ นะความไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือการใช้ชีวิตช่วงนี้คนวันพฤหัสมีความรอบคอบมากขึ้นหรือบางคนก็อยากจะไปวัดอยากจะไปปฏิบัติธรรมอยากจะไปนั่งสมาธินะคะหรือนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านก็ได้นะคะก็เป็นสิ่งที่ดีมีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เป็นข่าวดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับด้านการเรียนการศึกษาได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันในสายงานได้นะคะ โชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0050นะคะ0050นะคะ คนศุกร์ คนวันศุกร์7ถ้วยนะคะความฝันนะคะความจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะไอเดียนะคะมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะราชินีถ้วยนะคะ1ดาบนะคะช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะจะทำอะไรมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ หวยดวงเฮงนะคะ1เหรียญเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะจะมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงหรือได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ นะได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะหรือบางคนก็มีโอกาสได้ รับของขวัญของฝากนะคะจากคนรอบข้างนะคะบางคนอยู่บ้านเฉยๆยังมีคนเอาโน่นเอานี่มาฝากได้เลยนะคะนะเขาเรียกว่าคนดวงเฮงจะหยิบจะจับช่วงนี้นะคะจะค้าจะขายนะคะนะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจานะคะ เขาเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีหรือด้านของการงานใครที่ทำอยู่แล้วมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะ หรือปรับเปลี่ยนเงินเดือนก็ได้นะคะ นะความเขาเรียกความดวงเฮงนะคะนะใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะการทำวีซ่าก็จะได้รับข่าวดีนะคะบางคนวีซ่าอาจจะไม่ได้ซื้อตั๋วเองอาจจะมีคนซื้อตั๋วให้นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็เป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะเลขมงคลจากพ่อยิปซีนะคะมีเลข7011นะคะ7011นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์10ไม้เท้านะคะวันนี้งานเยอะนะคะเขาเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะด้านของการงานนะคะมีเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบนะคะแต่ทุกอย่างเราก็รอดนะคะ สองไม้สองดาบนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ เอกสารนะคะบางสิ่งบางอย่างหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะกำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะไม่ต่อสัญญาความคิดยังสับสนอยู่นะคะสองดาบนะคะคนที่ความคิดว้าวุ่นนะคะความว้าวุ่นความสับสนนะคะเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สี่ดาบนะคะการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนกำลังรอเรื่องการงานบางคนกำลังรอสิ่งต่างๆที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะแต่เป็นความเขาเรียกว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะไม่นานจนเกินไปนะคะเขาเรียกว่า ความคิด นะคะที่สับสนนะคะวกไปวนมาได้ด้วยนะคะยังไงก็ อยู่ในช่วงของการรอเวลารอจังหวะนะคะ5ดาบนะคะมี ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะช่วงนี้นะคะให้ระวังนะคะเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานนะคะ นะเขาเรียกว่า มีโอกาสโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานได้หรือการงานวันนี้อาจจะทำให้ล่าช้าได้ด้วยนะคะ นะยังไงก็ขอให้เราใจเย็นๆนะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะมีโอกาสมี ปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะคะแต่ถ้าเราเงียบถ้าเรานิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะนะคะนะบางคนอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ หรือว่ามีโอกาสเขาเรียกว่าตกแตกตกหล่นมีเหตุให้เราต้องซ่อมแซมนะคะได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะต้องระวังเกี่ยวกับสายตานะคะหรือว่าปวดกระดูกนะคะบางคนก็ปวดฟันถอนฟันนะคะขูดหินปูนนะคะผ่าฟันคุดพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ คนโสดหรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะ เหมือนกับเป็นความรักที่ ก็เรียกว่ายังไม่ค่อยจะ มันเป็นความรักที่ยังนิ่งๆนะคะนะสี่ดาบสี่ดาบห้าดาบนะคะยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่หรือเรียกว่าอาจจะโดนขัดขวางจากคนรอบข้างหรืออาจจะโดนขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0245นะคะ0245นะคะนี่คือดวงของคน เกิดวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ